นี่คือช่วงเวลาที่ตลาดน้ำมันกำลังตื่นตัว สัญญาน้ำมันดิบเวสเท็กซัส WTI ได้ปิดตลาดด้วยการปรับตัวขึ้นเล็กน้อยในวันจันทร์ที่ผ่านมา สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งได้รับแรงหนุนจากการตัดสินใจของกลุ่มประเทศผู้ส่งออกน้ำมัน โอเปก และชาติพันธมิตร หรือที่เรียกกันว่า OPEC Plus ที่ประกาศระงับแผนการเพิ่มกำลังการผลิตน้ำมันดิบ ในช่วงไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แต่เอาเข้าจริงแล้ว การปรับตัวขึ้นของราคาน้ำมันนั้นไม่ได้มากนัก เพราะนักลงทุนยังคงวิตกกังวลเรื่องภาวะอุปทานน้ำมันที่ล้นตลาดอย่างต่อเนื่อง รวมถึงข้อมูลเกี่ยวกับภาคการผลิตที่อ่อนแอในหลายประเทศเอเชีย ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อความต้องการใช้น้ำมันทั่วโลก และนี่แหละคือจุดที่หลายคนอาจมองข้าม การที่ โอเปกพลัส เลือกหยุดการขยายกำลังการผลิตชั่วคราวนี้อาจเป็นสัญญาณว่าพวกเขากำลังปรับแผนเพื่อรักษาสมดุลในตลาดน้ำมัน แต่ก็ยังมีเสียงค้านว่าการดำเนินการนี้เพียงพอหรือไม่ที่จะแก้ปัญหา oversupply ที่หนักหน่วงอยู่ เพื่อให้ทุกคนเข้าใจง่ายขึ้นลองนึกภาพ โอเปกพลัส เป็นกลุ่มประเทศใหญ่ๆ ที่ร่วมมือกันควบคุมปริมาณน้ำมันที่ส่งออกไปยังตลาดโลกเพื่อป้องกันราคาลดลงมากเกินไปหรือเกิดความไม่สมดุล หากตลาดมีน้ำมันล้นตลาดมากเกินไปก็จะทำให้ราคาตกต่ำและส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของประเทศเหล่านี้ และต่อผู้บริโภคทั่วโลกที่ต้องเผชิญค่าครองชีพที่สูงขึ้นจากการใช้เชื้อเพลิงในกรณีนี้การระงับการเพิ่มกำลังการผลิตในไตรมาส หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หมายถึง โอเปกพลัส จะคงระดับการผลิตไว้ไม่เปลี่ยนแปลงชั่วคราวแทนที่จะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นการส่งสัญญาณว่าพวกเขาต้องการให้ตลาดปรับตัวเองก่อนแต่ก็เป็นการตัดสินใจที่อาจก่อให้เกิดความเห็นแตกต่าง บางคนมองว่าเป็นการกระทำที่ฉลาดเพื่อหลีกเลี่ยงวิกฤต แต่บางคนอาจโต้แย้งว่า โอเปกพลัส ควรเพิ่มการผลิตมากขึ้น เพื่อตอบสนองความต้องการที่ยังคงมีอยู่ในบางภูมิภาค โดยเฉพาะอย่างยิ่งสัญญาน้ำมันดิบ WTI ที่ส่งมอบในเดือนธันวาคมได้เพิ่มขึ้น เจ็ด เซนต์หรือคิดเป็น ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ระดับ หกสิบเอ็ดจุดศูนย์ห้า ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ในขณะที่สัญญาน้ำมันดิบเบรนท์ เบรนท์ ซึ่งเป็นเกณฑ์มาตรฐานสำหรับตลาดน้ำมันยุโรปก็ปรับตัวขึ้นเช่นกัน สิบสอง เซนต์ หรือ ศูนย์จุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หกสิบสี่จุดแปดเก้า ดอลลาร์ต่อบาร์เรล การปรับตัวขึ้นเล็กน้อยนี้สะท้อนให้เห็นถึงความหวังจากนักลงทุนว่าการตัดสินใจของ โอเปกพลัส จะช่วยให้ราคาน้ำมันไม่ตกต่ำลงไปอีก แต่ก็ยังถูกสกัดกั้นโดยความวิตกกังวลเรื่องอุปทานที่ล้นตลาด ซึ่งอาจทำให้ราคายังคงผันผวนต่อไป และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้ามในที่ประชุมเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา สอง พฤศจิกายน โอเปกพลัส ได้มีมติเพิ่มกำลังการผลิตน้ำมันอีก หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาร์เรลต่อวันในเดือนธันวาคม ซึ่งเป็นระดับเดียวกับที่เคยปรับเพิ่มในเดือนตุลาคม และพฤศจิกายน แต่สิ่งที่น่าสนใจและอาจเป็นประเด็นโต้เถียงคือการตัดสินใจระงับการปรับเพิ่มกำลังการผลิตในไตรมาสหนึ่งของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งแสดงให้เห็นว่า โอเปกพลัส เริ่มชะลอแผนการทวงคืนส่วนแบ่งตลาดน้ำมันที่สูญเสียไปก่อนหน้านี้ เนื่องจากมีความกังวลเพิ่มขึ้นเกี่ยวกับภาวะอุปทานที่มากเกินความต้องการหากใคร ติดตามข่าวน้ำมันมาบ้างคงรู้ว่าในช่วงหลังๆนี้ตลาดน้ำมันโลกได้เผชิญกับการแข่งขันที่รุนแรงจากแหล่งพลังงานอื่นๆ เช่นแก๊สธรรมชาติ หรือพลังงานหมุนเวียน ซึ่งอาจทำให้ความต้องการน้ำมันลดลงแต่ โอเปกพลัส ยังคงยึดติดกับการควบคุมปริมาณเพื่อรักษาราคา นี่เป็นจุดที่อาจก่อให้เกิดการถกเถียงว่าการระงับการเพิ่มผลิตนี้อาจเป็นการยอมจำนนต่อแรงกดดัน จากตลาด หรือเป็นกลยุทธ์ที่ชาญฉลาดเพื่อป้องกันการล่มสลายของราคาในอนาคต ทางด้านนักวิเคราะห์จาก Morgan Stanley ก็ได้ปรับเพิ่มคาดการราคาน้ำมันเบรนท์ในช่วงครึ่งแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ขึ้นไปที่ระดับ หกสิบ ดอลลาร์ต่อบาร์เรลจากเดิมที่คาดไว้ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ซึ่งเป็นการแสดงความเชื่อมั่นเล็กน้อย หลังจากประกาศของ OPEC Plus แต่ก็ยังต้องจับตาดูว่าคาดการณ์นี้จะเป็นจริงหรือไม่เพราะตลาดน้ำมันมักขึ้นกับปัจจัยหลายอย่างเช่นสถานการณ์ทางภูมิรัฐศาสตร์ หรือการเปลี่ยนแปลงในเศรษฐกิจโลก อย่างไรก็ตามความวิตกกังวลเรื่องภาวะอุปทานน้ำมันล้นตลาดได้กลายเป็นตัวสกัดแรงบวก ในตลาดโดยสำนักงานพลังงานระหว่างประเทศ IEA ซึ่งเป็นองค์กรที่ติดตามและวิเคราะห์ตลาดพลังงานโลกได้คาดการณ์ว่าตลาดน้ำมันโลกอาจเผชิญกับภาวะน้ำมันล้นตลาดที่สูงถึง สี่ ล้านบาร์เรลต่อวันในปีหน้า ซึ่งหมายถึงมีน้ำมันมากกว่าความต้องการจริงๆ ซึ่งอาจกดดันราคาลงอย่างต่อเนื่อง และนี่คือประเด็นที่อาจทำให้หลายคนเห็นต่าง บางคนอาจมองว่า oversupply นี้เป็นโอกาสสำหรับผู้บริโภคที่จะได้ใช้น้ำมันในราคาถูกขึ้น แต่ก็มีเสียงค้านว่าการล้นต่อ ลาดเช่นนี้จะกระทบต่อประเทศที่พึ่งพาน้ำมันเป็นรายได้หลัก ทำให้เกิดความไม่มั่นคงทางเศรษฐกิจ นอกจากนี้ราคาน้ำมันยังถูกกดดันจากการหดตัวของภาคการผลิตในหลายประเทศเอเชีย โดยสำนักงานสถิติแห่งชาติจีนได้รายงานว่าดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ PMI ภาคการผลิตลดลงมาที่ระดับ สี่สิบเก้าจุดศูนย์ ในเดือนตุลาคม จาก สี่สิบเก้าจุดแปด ในเดือนกันยายน ซึ่งดัชนีต่ำกว่าระดับ ห้าสิบ แสดงให้เห็นว่าภาคการผลิตจีนอยู่ในภาวะหดตัวและนี่เป็นการหดตัวติดต่อกันเป็นเดือนที่เจ็ดแล้ว ซึ่งอาจส่งผลให้ความต้องการใช้น้ำมันลดลง เพราะเมื่อภาคการผลิตชะลอตัวก็ย่อมใช้พลังงานน้อยลงในทางเดียวกัน เอส แอนด์ พี Global ก็เปิดเผยว่าดัชนี PMI ภาคการผลิตของเกาหลีใต้ในเดือนตุลาคมปรับตัวลดลงมาที่ สี่สิบเก้าจุดสี่ จาก ห้าสิบจุดเจ็ด ในเดือนกันยายน ซึ่งเป็นสัญญาณของการชะลอตัวทางเศรษฐกิจเช่นกัน ส่วนในสหรัฐอเมริกาสถาบันจัดการด้านอุปทาน อี เอส เอ็ม ได้เปิดเผยว่าดัชนี PMI ภาคการผลิตปรับตัวลงมาที่ สี่สิบแปดจุดเจ็ด ในเดือนตุลาคม ซึ่งต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้ที่ สี่สิบเก้าจุดสี่ และจากระดับ สี่สิบเก้าจุดหนึ่ง ในเดือนกันยายน ซึ่งบ่งชี้ว่าภาคการผลิตของสหรัฐก็กำลังเผชิญกับความท้าทายเช่นกันทำให้ความต้องการใช้น้ำมันอาจไม่กระเตื้องขึ้นอย่างที่หวังไว้ โดยรวมแล้วตลาดน้ำมันกำลังอยู่ในช่วงของความไม่แน่นอน และการตัดสินใจของ OPEC Plus ครั้งนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นในการปรับตัวแต่ก็ทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจ คุณคิดว่า OPEC Plus ควรเพิ่มการผลิตต่อไปเพื่อลดราคาน้ำมันให้ผู้บริโภค หรือควรคงระดับไว้เพื่อรักษาเสถียรภาพของตลาด และการระงับการเพิ่มผลิตในไตรมาสหนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะช่วยแก้ปัญหา Oversupply ได้จริงหรือไม่ มาแชร์ความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นกันเถอะ เราชอบที่จะได้ยินมุมมองที่แตกต่างเพื่อเปิดมุมคิดใหม่ๆ ข้อมูลจากสำนักข่าว InfoCase เมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด